การันตีความอร่อยความสดของทะเลครับ กลับมาอีกทีนึง กุ้งตัวใหญ่มาก สวัสดีครับวันนี้มาชิมร้านชาบูนะครับเบ้อเร่อชาบูครับจังหวัดยโสธรครับ
อันนี้มันเผ็ดนะหนูกินยังไม่ได้นะ
เป็นชาบูเพิ่งเปิดใหม่นะครับในจังหวัดยโสธรของเรานะครับ อ๋อที่นี่ก็จะมีราคาตั้งแต่ สองร้อยสิบแปดบาท ไม่รวมน้ำนะครับแล้วก็ถ้ารวมน้ำก็เป็น refill อีกยี่สิบเก้าบาท แล้วก็ถ้าจะสั่งเป็นเซตพิเศษเนี่ย เอก็จะมีพวกเมนูเนื้อตัวนี้นะครับ
แล้วนะ
ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจ้าหนูกินเลยค่ะ
อร่อยจัง
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทสั่งได้ทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ ตัวนี้เป็นเซตเปิดของชุดทะเลนะครับ มีปลาหมึกมีกุ้งแล้วก็มีหอยนะครับ น้ำซุปก็จะมีน้ำดำต้มยำแล้วก็น้ำใสนะครับ อันนี้มากับตัวเล็กนะครับ ถ้าเด็กเนี่ยสูงเกินเก้าสิบเซนเนี่ย จ่ายครึ่งราคาครับเนี่ยตอนนี้นะควันก็ร้อยกว่า อร่อยไหมคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้กินฟรีแล้วน้องนาขวัญตัวสูงขึ้นมาแล้วครับ นี่ตัวนี้เป็นเซตของเนื้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นนะครับมีใบพายอันนี้น่าจะเป็น โอ้เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวให้ดู เนื้อน่องลาย อันนี้เป็น สันคอออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีลิปอายแล้วก็มี อะไรเสือร้องไห้ออสเตรเลียนะครับตัวนี้สามารถสั่งได้ตลอดเหมือนกันนะครับ เนี่ยของทานเล่นเนี่ย นี่ครับเห็ดเข็มทองนะครับ
ว่านอน
เรามาดูบาร์นะครับตัวนี้ ตัวนี้คือเริ่มต้นทานได้เลยครับก็มีซูชินะครับ ยำสาหร่าย นี่ กิมจินะครับ ซูชิ ปูอัดนะครับตัวนี้เป็น หมูหมักเทริยากินะครับ นี่เห็ดหมัก ตัวนี้ต้นเป็นหมูนะครับ ได้ตลอดนะครับตัวนี้ นี้ข้าวหมูหมักก็มีนะครับ อันนี้โซนโซน น้ำนะครับ มีน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็น้ำปั่น มาดูบาร์ของกันนะครับ หมูหมักตุ้ม ตัวนี้ก็ตักได้เรื่อยๆ ตัวนี้ก็ตั้งแต่ สองร้อยสิบแปด บาทก็สามารถทานได้หมดนะครับ โซนของหวานก็มีครับ ของหวานไอศครีม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ของทานเล่นก่อนเลยนะครับ ของทานเล่นเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นหมูจิ้มแจ่ว อืม หมูหมูเทริยากิ เยี่ยมครับ บาร์บีคิวครับ อืม อันนี้เห็ดเข็มทองพันด้วยหน้าเบคอนครับ ของทานเล่นต่อไป เป็น ซูชินะครับ เนี่ย
รักอ่ะ
คำแรกก็เป็น ปูอัดนะครับ
อะไร อะไร คนเปล่า คนเปล่า ไม่ใช่เสือ โอ้ว้าว
ไข่หวานตบท้าย
มันเหมือนงูเลยงู งู
หมึกกระดองตัวใหญ่ หอยแมลงภู่ครับ น้ำเบกุ้ง
เห็นแล้วหนู อืม เลย
กุ้งนี่แกะ แกะเปลือกก่อนลวกครับ เวลา ทานมันถึง มาแกะตอนมันสุกมันร้อนนะครับ เดี๋ยว เนี่ยปลาหมึกก่อนนะครับ กิน อืม ปลาหมึกคือดีมากนะ เด้ง ผมว่ามันสดมากนะ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดใช้ได้ครับ หอยแมลงภู่ครับ อืม ตามด้วยกุ้ง อืม กุ้งคือแบบเด้งมากครับ เพราะว่าเมนูทะเลเขาทำได้ดีเลยนะครับ กุ้งกับปลาหมึกคือ the best เลยครับ
กินช้าๆกินช้าๆอย่ากินเร็ว
มาเดี๋ยวเรามาชิมเมนูเนื้อกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ใบพายนะครับ อย่าดู โคขุน โคขุนใบพายนะครับ เนื้อไทยครับ น้ำจิ้มสุกี้ครับ ลองดู อืม ดีนะครับต่อไป ลิ้นนะครับ ลิ้นวัว ตัวเมนูเนื้อนี่ต้องเป็น สองเก้าเก้านะครับ ถึงจะมี อืม เนื้อน่องลาย คือลิ้นเนี่ยนุ่มดีนะครับนุ่ม รสชาตินุ่มครับ ไม่ไม่ ไม่ได้เคี้ยวหนักมาก แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ลวกนานนะครับ
ค่ะค่ะหมูย่างเอาคอนโดปลาได้ไหมคะ
ไปนะครับ
คอนโดปลา
ออก ที่สั่งเพิ่มเลยนะ เอาเอาปลาหมึก หอยแมงภู่แล้วก็กุ้งครับ
ปลาหมึกกับหอยแมงภู่แล้วก็กุ้งอย่างละกี่ที่คะ
อย่างละหนึ่งเอาอย่างละหนึ่ง อืม
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ รอสักครู่นะคะ
จ้า
เห็นด้วยดิ
เมื่อกี้เป็นน่องลายโคขุนครับ ต่อด้วย ตัวนี้น่าจะเป็น ริบอายน่าจะริบอาย
มาหมา ไหน
ลูกไหน
เยลลี่อะไร
อืม
ไหนน่ะมันมีเยลลี่อะไร
นั่งลงก่อนเดี๋ยวพาไปนะ ใส่เสื้อไว้ดิมันหนาว
ไม่หนาว
เดี๋ยวไม่พาไปเลย ตรงนั้นแอร์มันลงอ่ะ ใส่เสื้อไว้
แม่ก็ไหนให้หนูหน่อยสิ ใส่ให้
เดี๋ยวตามด้วยสันคอครับ
ไปกันเถอะ ไปไหม ไปก่อนไหม
หนูจะไปไหน
หนูจะไป เอาเจลลี่ตรงนั้น
อ๋อ
อะไรนะคะ
เจลลี่เหรอครับ ตัวนี้เนื้อสันคอครับ
หนูจะไปเอาเจลลี่ตรงนั้น
อ้าว
ก็หนูจะได้ไปเนี่ย
ตัวสุดท้าย
พาไปไหม
เสือร้องไห้ครับ อืมเดี๋ยว เติมน้ำไปครับนะผมบอกเลย อันนี้ เสือร้องไห้ครับเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลีย อืม ครับ เนื้อดีมากครับ แต่ว่าผมยกให้ The best คือปลาหมึก ทำไมมันเด้ง เหมือน เรากินอยู่ริมทะเลเลยอะ ตบท้ายด้วยผักนะครับ
ฝาทิชชู่
เห็ดครับเห็ดนะครับ
นี้จะเช็ด
อืม อืม ตบท้ายด้วยของหวาน เจลลี่แอปเปิ้ล อืม อืม